Ignite Show Hatyai University Ignite Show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  Hatyai University
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ อาจารย์สิริการพิมพ์วงศ์ไพศาลค่ะ อาจารย์เป็นหัวหน้าสาขาการจัดการธุรกิจค้าปลีกและแฟรนไชส์นะคะ หัวข้อหาเด็กได้ง่ายสไตล์เรมี่ค่ะ คือถ้าชื่อเรนี่เฉยๆ รู้สึกว่ามัน home home นิดนึงก็เลยเป็นอินเตอร์นิดนึงค่ะว่าเรมี่นะคะ การ ไปออกแนะแนวนะคะ ก็จะได้ตารางในการแนะแนวจากประชาสัมพันธ์ก็คือ PR นะคะ ให้ตารางมาแล้วก็เราก็จะดูว่าวันไหนที่เราไม่มีภาระในการสอนนะคะ ก็จะไปขอไปแนะแนวด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ในจังหวัดสงขลานะคะ พัทลุงสตูลนะคะ แล้วก็จังหวัดตรังนะคะ ซึ่งเป็นบ้านเกิดของตัวเองนะคะอันนี้เวลาไปออกแนะแนวนี้ก็จะเตรียมข้อมูลทั้งหมดที่ตัวเองจะ ต้องการจะให้เด็กทราบว่าข้อมูลอะไรบ้างที่เขาต้องการที่จะทราบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าเทอมค่าหน่วยกิตเรียนยังไงมีหอพักยังไงบ้างตรงนี้ก็จะให้ข้อมูล ให้เป็นอย่างดีนะคะ ใครมีข้อซักถามอะไรเกี่ยวกับการเรียนหรือ สาขาไหนที่มีความต้องการที่จะเรียนก็จะให้ข้อมูลตรงนี้นะคะ อันดับที่2พอไปแล้วเนี่ยเราต้องไปเปิดใจกับนักเรียนนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ไม่รู้จักกันเราทำไงให้รู้จัก อาจารย์เป็นคนที่ไหนยังไง เราก็ต้องคุยกับเด็กเพื่อสร้างความประทับใจนะคะ สร้างความสัมพันธ์พอเด็กเปิดรับเราแล้วเนี่ยเราจะทำยังไงเราจะคุยยังไงเราจะ โน้มน้าวยังไงให้มาเรียนที่มหาวิทยาลัยหาดใหญ่เราก็สามารถทำได้นะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งว่าซื้อใจกันนั่นเองนะคะ ซื้อด้วยคำพูดและก็ความมั่นใจที่มาเรียนที่นี่แล้วไม่ตกงานแน่นอนนะคะ โดยเฉพาะสาขาการจัดการธุรกิจค้าปลีกและแฟรนไชส์เราขอรับรองนะคะ เรียนฟรีมีงานทำและมีรายได้ระหว่างเรียนนะคะ ถือว่าเป็นคอนเซปต์ของสาขาเรานะคะ ในส่วนนี้เวลาเราไปเนี่ยเราจะมีการพูดคุยกับอาจารย์นี่ฝากแนะแนวนะคะ ฝากนามบัตรฝากเบอร์โทรให้อาจารย์ก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ของเรานะคะ อันนี้ถือว่าเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับอาจารย์ฝ่ายแนะแนว แล้วก็นักเรียนที่นั่นด้วยนะคะ นำเสนอสิ่งดีๆนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการพูดถึงสาขาวิชาที่เรียนนะคะ ซึ่งเรามีทุนของบริษัทเทนทันนะคะเทนทันรีเทลคอร์ปอเรชั่นมีการให้ทุนเราทั้งหมด 40 ทุนใน 1 ปีการศึกษา นักเรียนไม่ต้องออกค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นมาเรียนที่นี่เรียนอย่างสบายทางภาคทฤษฎีซึ่งมีอาจารย์ที่มีคุณวุฒิและมีความรู้ความสามารถนะคะในการเรียนนะคะ เพราะฉะนั้นนักศึกษาที่มาเรียนที่นี่จะได้ทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติก็คือเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยนั่นเองนะคะนักศึกษาที่มาทำงานนะคะได้วันละ300 บาทถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายในการระหว่างเรียนของเขาด้วยนะคะตรงนี้ก็ถือเป็นทุนที่ดีมากนะคะอีกอันนึงก็คือเป็นความร่วมมือระหว่างบริษัท CPF Trading จำกัดนะคะซึ่งจะให้ความรู้ในเรื่องของการ ออกไปปฏิบัติงานนะคะซึ่งเขาจะสอนในเรื่องของการทำงานให้นะคะมีส่วนนี้ด้วยนะคะนอกจากนี้นะคะหลังจากนักศึกษาสนใจแล้วแจกใบสมัครค่ะแจกใบสมัครกรอกใบสมัครไม่สนใจสาขานี้สาขาอื่นก็ได้ค่ะสมัครได้เลยทุกสาขาในมหาวิทยาลัยที่อยากจะสมัครอยากจะเรียนบางคนไม่อยากจะเรียนตรงนี้คิดว่าจะไปขายของหรือไม่ชอบด้านนี้เรียน สาขาอื่นก็ได้นะคะพร้อมกับแจกนามบัตรและเบอร์โทรโทรหาได้ตลอดค่ะยกเว้นนะคะว่าอย่าโทรมายืมตังค์นะคะไม่ได้นะคะ นี้เป็นต้นนะคะก็คือใจซื้อใจนะคะเวลาเราออกไปเนี่ยเวลาเราคุยเราพูดเนี่ย เด็กก็จะถามว่าเรียนเป็นยังไงคะเรียน4 ปีเนี่ยจะจบไหมเรียนยากไหมก็ต้องให้ข้อมูลได้ว่าสาขาไหนเป็นยังไงรับน้องแรงไหมอาจารย์บอกไม่เยอะที่นี่ไม่มีการรับน้องเพราะว่าที่นี่เราเรียนแบบพี่แบบน้องนะคะ ขั้นต่อไปก็คือเอาใส่ใจเอาใจใส่ทุกขั้นตอนก็คืออย่างเช่นอาจารย์ขาวันนี้หนูพร้อมที่จะมาสัมภาษณ์กรอกใบสมัครแล้วโทรมาสัมภาษณ์ยินดีไปสัมภาษณ์ด้วยตัวเองเพราะว่าสร้างความมั่นใจว่ากลัวว่าไม่ได้หรือได้แล้วอาจารย์เขาดุอะไรเงี้ยยินดี มาสัมภาษณ์ให้แล้วก็ดูแลในเรื่องของการรายงานตัวทั้งหมดนะคะตรงนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่เราเนี่ย ทางฝ่ายทาง PR ก็จะโทรมาอาจารย์เนี่ยเด็กมาสัมภาษณ์แล้วนะแนะนำอย่างเช่นบางคนบอกว่าหนูไม่มีเงินเรียนทุนนี้เขาให้ยังไงคะอาจารย์ เทคนิคในการตรงนี้เราจะบอกนักศึกษาไปว่าเนี่ยเวลาไปคุณจะอยากได้ทุนเนี่ยคุณต้องรู้บริษัทนะอย่างเช่นของเทนทันคุณอยากได้ทุนเนี่ยคุณต้องรู้ว่าเขาทำงานอะไรมีสาขาที่ไหนบ้างมีบริษัทได้บ้างในเครือก็ถือว่าความเชื่อมั่นอยากจะเรียนที่นี่ทุนเนี่ยได้แน่นอนถ้าเราเนี่ยมีความรู้ในเรื่องนั้นนะคะ อันที่6ก็คือเรื่องความคลายกังวลในเรื่องอะไรคะอย่างเช่นมาเรียนที่นี่แล้วกลัวไม่มีหอพักเรียนไม่ได้นะคะเรียนแล้วกลัวย้ายสาขาไม่ได้ปรึกษาได้นะคะ นักศึกษาที่มาเรียนที่นี่นะคะ คือจากที่อยู่มานี่ที่นี่14 ปีนะคะก็มีการแนะนำว่า เป็นยังไงอยู่ยังไงบ้างมีจบไปแล้วงานทำเนี่ยมีครบเกือบ 100% นะคะโดยเฉพาะที่มาเรียนที่นี่ปีที่ผ่านมาเนี่ย แนะนำไปทั้งหมด 9 คนนะคะทั้งเป็น ในจังหวัดตรังและก็จังหวัดอื่นๆนะคะที่แนะนำมาเรียนแล้วก็เรียนจบไปแล้วนะคะ สุดท้ายนะคะในเรื่องของการดูแลในเรื่องการความเป็นอยู่หอพักแล้วก็หลังจากที่เรียนไปแล้วมีปัญหาในเรื่องการเรียนหรือความเป็นอยู่เนี่ยปรึกษาได้เกือบทั้งหมดเราบอกว่าใจเขาใจเรานะคะเป็นการสร้างความผูกพันดูแลระหว่างเรียนตลอดจนเกือบจบหลักสูตรหรือจบไปแล้วทำงานไปแล้วนะคะก็ยังมาปรึกษาได้อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สร้างความผูกพันบอกได้เลยนะคะว่าทุกท่านสามารถทำได้ไม่ใช่เรมี่คนเดียวทำได้ทุกท่านทำได้ค่ะแต่ขอให้เราเอาใจนะคะใจเนี่ยไปให้กับเขาแล้วเขาก็จะให้เรามานะคะหลังจากนั้นเราก็จะได้นักศึกษามาเรียนแบบง่ายๆสไตล์เรมี่ขอบคุณค่ะ
Ignite Show Hatyai University. Ignite Show Hatyai University. Ignite Show Hatyai University. Ignite Show Hatyai University.
ใครมีเรื่องราวดีๆ เชิญขึ้นเวทีเราจะคว้ามาโชว์ จุดประกายความคิดให้โอ้โห ชม Ignite Show ได้ไอเดียดีๆ ใครมีเรื่องราวดีๆ เชิญขึ้นเวทีเราจะคว้ามาโชว์ จุดประกายความคิดให้โอ้โห ชม Ignite Show ได้ไอเดียดีๆ
Ignite Show.